คัมภีร์วิถีเซียน ตอนที่ 1001 พบกันโดยบังเอิญ เรื่องราวเริ่มต้นที่หานลี่ ยืนอยู่กลางเขตอาคมประหลาดแห่งหนึ่ง เขาเริ่มร่ายคาถาเพื่อทำลายเขตอาคมนี้ โดยใช้มือยักษ์สีเขียวที่สร้างจากภาพลวงตา คว้าเมฆสีแดงกลางอากาศ จากนั้นผนึกสัญลักษณ์โบราณ และบริกรรมคาถาก่อนจะใช้เพลิงทารกสีเขียว หลอมเมฆสีแดงนั้น จนกลายเป็นไข่มุกสีแดงอ่อนเม็ดหนึ่ง หานลี่ตระหนักว่านี่คือ เขตอาคมลวงตาของเหล่าผู้บำเพ็ญเพียรโบราณ ซึ่งซับซ้อนและพบเห็นได้ยากมาก โชคดีที่เขาเคยศึกษาคัมภีร์ที่ซินหรูอินมอบให้ ซึ่งมีข้อมูลเกี่ยวกับเขตอาคมลักษณะคล้ายกันทำให้เขารู้วิธีทำลายมัน เขารู้สึกกลัดกลุ้มที่เนตรวิญญาณของตนยังไม่แข็งแกร่งพอ ที่จะมองทะลุเขตอาคมระดับนี้ได้ จากนั้นเขาจึงใช้วิธีเดียวกันนี้กับเมฆหมอกสีต่างๆ ที่อยู่รอบตัว หลังจากใช้เวลาไปครึ่งวันและล้มเหลวไปบ้าง ในที่สุดเขาก็สามารถหลอมไข่มุกได้ครบ5สี ได้แก่ สีแดง สีฟ้า สีเหลือง สีเขียว และสีทอง เมื่อได้ไข่มุกครบทั้ง5เม็ด หานลี่ก็ร่ายอาคมทำให้ไข่มุกทั้ง5หมุนรอบตัวเขากลายเป็นวงแหวน5สี ก่อนจะสั่งให้มันดีดตัวออกไปรอบทิศทางในเส้นทางที่คาดเดาได้ยาก ไข่มุกทั้ง5บินไปยังตำแหน่งที่ดูไม่เกี่ยวข้องกัน5แห่ง และระเบิดออกพร้อมกัน เกิดเป็นลำแสงสว่างจ้าหลากสีสันราวกับดวงอาทิตย์5ดวง เมื่อลำแสงทั้ง5รวมตัวกันบรรยากาศรอบด้านก็เปลี่ยนไป หานลี่และสหายของเขาได้หลุดออกจากเขตอาคมลวงตา และกลับมาปรากฏตัวบนบันไดหินที่คุ้นเคยอีกครั้ง ใกล้กับศิลายักษ์ที่พวกเขาเคยเห็นก่อนหน้านี้ ทันใดนั้น เสียงร้องของชายหญิงคู่หนึ่งก็ดังขึ้น พวกเขาคือไปเหยา ทันใดนั้นเสียงร้องของชายหญิงคู่หนึ่งก็ดังขึ้น พวกเขาคือไปเหยาอีและชายชราแซ่ฟู่ ซึ่งปรากฏตัวขึ้นข้างๆหานลี่ ทั้งสองคนมีสีหน้าดีใจระคนตกตะลึงที่สามารถหนีออกมาจากเขตอาคมได้ ชายชราแซ่ฟู่ยอมรับว่าเขาหมดหนทางและนึกว่าจะต้องตายอยู่ในนั้นเสียแล้ว เช่นเดียวกับไปเหยาอีที่กล่าวขอบคุณหาลี่ที่ช่วยทำลายเขตอาคมให้ หาลี่อธิบายว่าทุกคนถูกเขตอาคมลวงตาหลอกตั้งแต่ตอนที่เหยียบขึ้นไปบนศิลายักษ์แล้ว เขายังบอกอีกว่าสมุนไพรวิญญาณที่ชายชราแซ่ฟู่เด็ดมานั้น แท้จริงแล้วเป็นเพียงภาพลวงตาที่สร้างจากยุทธภัณฑ์ชนิดหนึ่งและเป็นตัวกระตุ้นให้เขตอาคมที่ร้ายกาจที่สุดทำงาน ชายชราแซ่ฟู่ไม่เชื่อในตอนแรก แต่เมื่อหยิบกล่องหยกออกมาดูก็พบว่าข้างในไม่มีสมุนไพรวิญญาณ มีเพียงหยกธรรมดาก้อนหนึ่งเท่านั้นทำให้เขาตกตะลึง และรู้สึกอับอายเป็นอย่างยิ่ง หาลี่ชี้ให้ดูบนศิลายักษ์อีกครั้ง ซึ่งตอนนี้มีเพียงต้นเจียงกัวเบอร์รี่สีม่วงธรรมดาธรรมดาต้นหนึ่งเท่านั้น ฮาลี่เตือนสติทั้งสองคนว่าภูเขาคุนอูแห่งนี้อันตรายเหมือนบ่อมังกรถ้ำพยัคฆ์ไม่ใช่ซากปรักหักพังธรรมดา และขอให้ระมัดระวังตัวให้มากขึ้น อย่าได้เคลื่อนไหวโดยพละการอีก เพราะครั้งนี้เขาแค่บังเอิญทำลายเขตอาคมได้ แต่ครั้งหน้าอาจไม่โชคดีเช่นนี้ ซึ่งชายชราแซ่ฟู่และไปเหยาอีก็รับปาก หลังจากนั้น ทั้งสามคนจึงออกเดินทางต่อ และในที่สุดก็มาถึงศาลาหินแห่งหนึ่ง ณที่แห่งนี้ ฮาร์ลี่สังเกตเห็นรอยเท้าจางๆบนพื้นดิน และรอยกระบี่ที่ดูใหม่บนภูเขาหิน ซึ่งเป็นหลักฐานว่ามีคนอื่นมาถึงที่นี่ก่อนหน้าพวกเขา และอาจมีการต่อสู้เกิดขึ้น ฮาร์ลี่กลับมองว่าเป็นเรื่องดี เพราะเท่ากับมีคนมาเปิดทางให้พวกเขาแล้ว ทันใดนั้น ม่านแสงสีขาวก็ปรากฏขึ้น พร้อมกับเงาร่างสีขาวโพลนบินออกมา การปรากฏตัวนี้ทำให้หาลี่และไปเหยาอีดีใจ เพราะคิดว่าอาจเป็นทางออกที่ตามหา แต่ชายชราแซ่ฟู่กลับหน้าเปลี่ยนสีและอุทานชื่อ ห้ามารใจเดียว ร่างแปลงมารของมารเท่าเฉียนออกมา จากนั้นเงาร่างที่เหมือนกันอีกสี่ร่างก็ปรากฏตัวออกมาจากม่านแสง ในที่สุดหานลี่ก็นึกออกว่า คนเหล่านี้คืออาวุโสจากพรรคตาข่ายทมิฬ มารเท่าเฉียนจำสหายของหานลี่ได้ และแสดงความประหลาดใจระคนดีใจอย่างบ้าคลั่งเมื่อจำหานลี่ได้เช่นกัน โดยบอกว่าพรรคของเขาและธิดาเทพเทียนหลาน ตามหาตัวหานลี่มานานแล้ว บรรยากาศจึงกลับมาตึงเครียดอีกครั้ง